สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่อยู่ทางบ้านกันด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกับพี่นักศึกษาอีกแล้วค่ะ พี่นักศึกษาก็มีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจในหน่วยวันชาติมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ พี่นักศึกษามีสิ่งที่น่าสนใจมาให้เด็กๆได้รับชมกันด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ว่าในหน่วยวันชาติจะมีอะไรบ้าง ไปกันเลย
ไอ เอส Practical ขอนำเสนอนิทานภาพสำหรับเด็ก ชุดนิทานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้า หนังสือนิทานหนูเกิดในรัชกาลที่เก้า คุณแม่คะ หนูเห็นคุณแม่เช็ดรูปนั้นทุกเช้าเลย ผู้ชายใส่แว่นหน้าตาใจดีที่อยู่ในรูปเป็นใครหรอคะ
ต้นข้าวมานั่งข้างๆแม่สิจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟัง ผู้ชายในรูปนี้คือในหลวงรัชกาลที่เก้าจ้ะ พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรี และเป็นที่รักของเราชาวไทยทุกคน ลูกรู้ไหม รัชกาลที่เก้าทรงทำหลายสิ่งหลายอย่างให้กับพวกเรา เห็นไหมล่ะลูก รัชกาลที่เก้าทรงงานหนักเพื่อพวกเรามากมายมาตลอดเจ็ดสิบปีที่ครองราชย์เลยนะ
คุณแม่คะ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่าทำไมคนไทยถึงรักท่านมากขนาดนี้ หนูภูมิใจจังที่เกิดในรัชกาลที่เก้า นอกจากนี้ในหลวงรัชกาลที่เก้ายังทรงมอบคำสอนดีๆให้แก่พวกเราชาวไทยอีกด้วย จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดหนังสือนิทาน หนูเกิดในรัชกาลที่เก้า คำสอนของพ่อ
ลูกรู้ไหมจ๊ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมอบคำสอนดีๆให้แก่พวกเรามากมาย พระองค์ทรงใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ หากทรงอยากรู้เรื่องใดแล้ว จะทรงศึกษาและฝึกฝนจนชำนาญ และพระองค์ยังทรงยึดมั่นในความซื่อสัตย์ เมื่อครั้งที่ทรงแข่งขันเรือใบ และอ้อมเรือผิดทุ่นลอยน้ำ แม้จะไม่มีคนเห็นแต่ก็ทรงถอนตัวออกจากการแข่งขันทันที ลูกๆจ๋า พระองค์ยังทรงปลูกฝังให้พวกเรามีความเพียรพยายาม ผ่านพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนก และพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ยอดกตัญญู เมื่อครั้งที่สมเด็จย่าทรงพระประชวร พระองค์ก็จะทรงดูแลสมเด็จย่าด้วยพระองค์เองอีกด้วยจ้ะ
โอ้โห สิ่งที่ท่านทรงยึดถือและทรงปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้พวกเรามีมากมายเลยค่ะ หนูจะเป็นเด็กดีและปฏิบัติตามคำสอนของท่านค่ะ
ผมจะน้อมนำคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า ไปเป็นแบบอย่างครับ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ข้าพระพุทธเจ้า ไอ เอส Practical สำนักพิมพ์ในเครือวงศ์สว่าง Publishing and Printing จำกัด
พบกับหนังสือนิทานหนูเกิดในรัชกาลที่เก้า ได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สำหรับในหน่วยวันชาตินะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้กันทั้งหมด ห้า เรื่องค่ะ หนึ่ง ประวัติความเป็นมาของวันชาติ สอง ความสำคัญของวันชาติและพระคุณต่อพ่อ สาม พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า สี่ ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ และ ห้า การรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ แต่ละหัวข้อนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ประวัติความเป็นมาของวันชาติ วันชาติในประเทศไทย เป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทย เดิมกำหนดเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน โดยเริ่มประกาศใช้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และเริ่มงานฉลองตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม รัฐบาลได้ประกาศยกเลิกวันชาติในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน และให้ถือเอาวันพระบรมราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันชาติแทน โดยให้เหตุผลว่าเพื่อให้เป็นไปตามขนบประเพณีของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ปัจจุบันวันชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ความสำคัญของวันชาติและพระคุณพ่อ วันชาติเป็นวันสำคัญที่ประเทศต่างๆทั่วโลกกำหนดขึ้นเพื่อเป็นวาระแห่งชาติประจำปี เพื่อให้คนในชาติตระหนักถึงความสำคัญของชาติ และถือโอกาสจัดกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมให้เกิดความเป็นชาตินิยม พระองค์ทรงเสียสละเพื่อให้ประชาชนมีความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณพ่อ จึงกำหนดวันที่ ห้า ธันวาคม ให้เป็นวันพ่อของทุกปี ความสำคัญของวันพ่อและวันชาติ เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า เพื่อให้ลูกได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อ เพื่อให้คนในชาติตระหนักถึงความสำคัญของชาติ
พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งจะประกอบไปด้วยด้านต่างๆนี้นะคะเด็กๆ ด้านที่หนึ่ง พระราชกรณียกิจ ด้านการเกษตร และการยกระดับสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยนั่นเองค่ะ พระองค์นะคะ ได้เสด็จเยี่ยมไถ่ถามความทุกข์สุขของประชาชน และรับฟังข้อปัญหาเกิดเป็นโครงการตามพระราชดำริต่างๆดังนี้ค่ะ ทรัพยากรน้ำ โครงการที่โดดเด่นมีดังต่อไปนี้นะคะเด็กๆ โครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ โครงการฝนหลวง โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา และโครงการแก้มลิง ทรัพยากรดิน โครงการแกล้งดินนะคะ ต่อไปด้านที่สองนะคะ พระราชกรณียกิจ ด้านการอนุรักษ์ ฟื้นฟู ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม พระองค์ทรงใช้ประสบการณ์ และแนวพระราชดำริ โครงการหลวงในการพัฒนาและวิจัย พระราชทานทุนการศึกษาต่อต่างประเทศ เพื่อนำกลับมาพัฒนาประเทศไทยนั่นเองค่ะ ด้านที่สาม พระราชกรณียกิจ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข พระองค์ทรงพระราชดำรัสว่า ถ้าคนเรามีสุขภาพเสื่อมโทรม ก็จะไม่สามารถพัฒนาชาติได้ เพราะทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติ ก็คือพลเมืองนั่นเองค่ะ ตัวอย่างโครงการนะคะ อย่างเช่น โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน และโครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทานค่ะ ด้านที่สี่ พระราชกรณียกิจด้านการศึกษา พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ จัดตั้งมูลนิธิอานันทมหิดล ให้เป็นทุนสำหรับการศึกษาในแขนงต่างๆ ซึ่งพระองค์ทรงได้จัดตั้งโรงเรียนในพระบรมราชาปถัมภ์มีทั้งโรงเรียนรัฐบาลและโรงเรียนเอกชนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง โรงเรียนจิตรลดา สอง โรงเรียนราชวินิต สาม โรงเรียนวังไกลกังวล สี่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้า โรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจนค่ะ ด้านที่ห้า พระราชกรณียกิจด้านศาสนา พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานในการเปิดพระราชพิธีเนื่องในวโรกาสต่างๆ อาทิเช่น พระราชพิธีบำเพ็ญการกุศล ทรงสนับสนุนให้มีการสร้างศาสนสถานขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ด้านที่หก พระราชกรณียกิจด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ พระองค์ทรงเสด็จเยือนประเทศต่างๆ เพื่อเป็นการเจริญพระราชไมตรีกับบรรดามิตรประเทศเหล่านั้น เพื่อให้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น และเพื่อนำความปรารถนาดีของประชาชนชาวไทยไปมอบให้กับประชาชนในประเทศต่างๆ เพื่อเจริญสัมพันธไมตรี รวมทั้ง เพื่อทอดพระเนตรวิทยากร และศิลปะวัฒนธรรมของชาตินั้นๆอีกด้วย ด้านที่เจ็ด พระราชกรณียกิจด้านศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งจะประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทรงตั้งกรมมหรสพขึ้น เพื่อฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมไทย สอง ทรงตั้งโรงละครหลวง เพื่อส่งเสริมการแสดงละครในหมู่ข้าราชบริพาร สาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ออกแบบอาคารสมัยใหม่ เป็นแบบทรงไทย อาทิเช่น ตึกอักษรศาสตร์ อาคารเรียนหลังแรก ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านที่แปด พระราชกรณียกิจด้านการกีฬา กีฬาเรือใบ เป็นกีฬาที่พระองค์ทรงโปรดเป็นพิเศษ ซึ่งพระองค์ทรงออกแบบและประดิษฐ์เรือใบขึ้นมาเป็นที่ประจักษ์แก่ชนทั่วโลก โดยพระราชทานนามเรือใบทั้งหมดดังนี้ เรือใบมด เรือใบซุปเปอร์มด และเรือใบไมโครมดค่ะเด็กๆ ทำให้พระอัจฉริยภาพทางกีฬาเรือใบของพระองค์นั้นเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกเลยค่ะ
ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เด็กๆสามารถแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณได้ โดยการดูแลท่านเมื่อยามเจ็บป่วย เลี้ยงดูท่านเมื่อยามแก่ชรา ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระงานต่างๆ ตามที่เราสามารถทำได้ เช่น งานบ้านเล็กๆน้อยๆ ล้างจาน กวาดบ้าน ถูบ้าน ทำให้ท่านภูมิใจโดยการเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ เพียงเท่านี้ก็นับว่าเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูได้เป็นอย่างดีแล้วค่ะเด็กๆ
การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เป็นวิธีง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ เด็กๆอย่าลืมนำไปทำกันนะคะ หนึ่ง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างประหยัดและคุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น หากตัดต้นไม้เพื่อจะสร้างบ้าน ควรสร้างแค่ขนาดพออยู่ ไม่ใหญ่โตอะไรมากมาย สอง ดูแลรักษาน้ำภายในชุมชนด้วยวิธีง่ายๆ เช่น การเก็บขยะจากแหล่งน้ำ ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ และไม่ปล่อยของเสียลงแม่น้ำ สาม การปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มปริมาณของต้นไม้และพื้นที่สีเขียว ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า มีการรณรงค์ให้ช่วยกันปลูกต้นไม้ สี่ ลดการทำลายสภาพอากาศภายในชุมชน เช่น ใช้แก๊สแทนการจุดเตาไฟในการทำอาหาร เพื่อลดปริมาณควันไฟที่มีก๊าซไม่ก่อให้เกิดภาวะเรือนกระจก ห้า สอดส่องดูแลความเรียบร้อยของชุมชน ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งในชุมชน พยายามสอดส่องดูแลว่าสิ่งไหนควรได้รับการปรับปรุงและแก้ไข
เด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างเอ่ย ค่ะ สำหรับในหน่วยวันชาตินะคะ พี่นักศึกษาก็ได้มีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้ามาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เด็กๆอย่าลืมนำไปทบทวนและนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย